อาหารเช้ามื้อพิเศษนะคะ มีไข่ดาวแล้วก็ฮอทดอกค่ะ พ่อใหญ่เข้าห้องน้ำอยู่
Mm.
อืม
Hur ska du göra?
กอด
Paprika.
ไปกันไปทำงานกันนะคะทุกคน ไปทำงานกันค่ะทุกคน ปิดวิทยุกัน ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ ทำงานกันค่ะทุกคน กลับบ้านค่ะทุกคน มื้อนี้นะอากาศเย็นช่วยๆค่ะบ่มีแดด แต่ว่าก็บ่แม่นว่าจะหนาวนะคะ ก็พอดีพอดี เอาคือจังฝนสิตกรินแท้ มาฮอดบ้านแล้วฝนสิตกรินค่ะทุกคน เอ้ย พ่อใหญ่ฝรั่งก็เปิดเพลง ฮัลโหล
Hej, hej, hej.
Inte bra idag, eller?
Nej.
มาค่ะ มาคุยกันในห้อง วันหนึ่งหันก็กินกาแฟกับพ่อใหญ่นะคะ แล้วน่ะ วัดความดันแล้ว รู้สึกบ่ดีนะคะ แล้วก็เลยมาวัดความดัน ความดันแล้วก็มื้อนี้ความดันต่ำนะคะทุกคน บางมื้อก็สูง บางมื้อก็ต่ำ <laughs> ค่ะ บัดนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกสู้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ค่ะ ทุกคนเป็นจั่งใดคะ สำบายดีกันบ่ เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปก็คิดฮอด FC นะคะ ที่บ่ได้ลงคลิปก็เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นมื้อไปเริ่มงานมื้อแรกนะคะ แล้วก็เมื่อยเมื่อย พอมาฮอดบ้านก็พากันกินข้าว กินข้าวแล้วก็เลยนอนพักนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ทุ่มหนึ่ง พอนาฬิกาปลุกดังก็ปิดนาฬิกาปลุกค่ะทุกคน แล้วก็นอนต่อนะคะ พ่อใหญ่ก็เมื่อยคือกันนะคะ ลาวก็ไปส่งข้อย เมื่อวานนี้ลาวขับรถไปส่งข้อยนะคะ เพราะว่ารถลาวน่ะยังบ่ทันได้แจ้งใช้งานนะคะ ก็เลยใช้รถข้อยก่อนนะคะ แล้วมื้อนี้ข้อยก็ขับรถไปเฮ็ดงานเองนะคะ แล้วก็ที่ลาวแจ้งจอดนะคะ ก็คือลาวจะได้เงินคืนนะคะ พอลาวแจ้งใช้รถ ลาวก็ต้องจ่ายเงินนะคะทุกคน นั่นล่ะ แล้วมื้อเช้านี้ลาวก็เลยขับรถไปแคมปิ้งนะคะ เพราะว่าจะต้องไปซ่อมเครื่องตัดหญ้าให้สามีของเพื่อนสาวข้อยนั่นล่ะค่ะ ค่ะ มีหลายคนนะคะที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องงานที่ข้อยทำงานอยู่นะคะ ที่ว่าเฒ่าแก่น่ะจะขายกิจการ แล้วตกลงข้อยจะได้ทำงานอยู่หรือเปล่านะคะ มื้อนี้ก็จะมาเว้าให้ทุกคนฟังค่ะ ข้อยก็ได้คุยกันกับเฒ่าแก่เรื่องนี้ก็ได้ถามเพิ่นนะคะ เพิ่นก็บอกว่าคงจะต้องใช้เวลาหลายเดือนอยู่ ในขณะที่รอให้ทาง บริษัทใหญ่ อีกาใหญ่นี่พิจารณาคนที่จะมาบริหารงานต่อ ก็ทำงานไปเรื่อยๆ ลาวก็ว่าจั่งซี้นะคะ บางทีน่ะอาจจะใช้เวลาเป็นปีก็ซั้นค่ะทุกคน ข้อยก็เลยดีใจนะคะ เพราะว่าถ้าคนใหม่ยังบ่ทันได้มาบริหาร ข้อยกับเพื่อนๆ ก็จะยังทำหน้าที่ตามปกตินะคะ ถึงตอนนั้นก็คงจะเก็บเงินเก็บหยังไว้นะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะไปเที่ยวเมืองไทยกลับมาก็เงินเกือบหมดกระเป๋านะคะ ก็ส่ำเบิดนั่นล่ะค่ะทุกคน เหลือหน่อยๆ นะคะ แต่พอดีมื้อนี้นะเป็นวันที่ 25 เงินเดือนก็ออกนะคะ ก็พอมีเงินติดกระเป๋าแล้วนะคะ <laughs> ต่อไปก็จะเก็บสะสมทุกมื้อแล้วค่ะ ก็จะเป็นการวางแผนการจัดการเรื่องการเงินใหม่นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ข้อยเฮ็ดร้านค้านะคะ ก็เอาเงินทั้งหมดนะมาลงทุนในการทำร้านค้า แล้วก็เงินเก็บก็เอามาซื้อของเข้าร้าน แล้วก็หลายๆ อย่างนะคะ กลับบ้านบางหั้นก็ใช้จ่ายหลาย เอาเงินให้ลูกให้หลานนะคะ เป็นทุนการศึกษานะคะ คนละ 2,000 3,000 ก็ว่าไปนะคะ ให้น้องให้นุ่งนะคะ ผู้ดูแลแม่พร้อมนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายหลายๆ อย่างนะคะทุกคน นี่ล่ะค่ะ ก็มีความสุขนะคะ ได้เอาเงินให้ลูกหลานนะคะ เพราะว่าลูกหลานก็เป็นชีวิตจิตใจของข้อยนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องก็เป็นส่วนประกอบนะคะ ส่วนประกอบที่เฮ็ดให้ข้อยมีชีวิตขึ้นมานะคะ หมายความว่าถ้าบ่มีญาติพี่น้องก็คงจะบ่มีข้อยนะคะ หลายคนอาจจะว่าพี่น้องนะมีแต่คนฐานะดีๆ มาดามบ้านนอกคือได้ซอยจั่งซี้นะคะ จริงๆ แล้วก็บางคนก็ยังมีเรื่องขัดสนเรื่องเงินทองนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องเกื้อกูลกันนะคะ เพราะว่าเป็นสายเลือด เป็นญาติพี่น้อง เป็นพี่น้องกันนะคะทุกคน ข้อยบ่แม่นคนที่จะมาคิดมากเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เงินทองน่ะเป็นของนอกกายนะคะทุกคน ถ้าเฮาหาได้ เฮาก็ต้องช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนนะคะ ข้อยบ่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องเงินทองดอกค่ะ คือจั่งข้อยอยู่นำพ่อใหญ่ฝรั่งนี่ล่ะค่ะทุกคน ข้อยก็ช่วยเหลือลาวทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ข้อย ข้อยก็บ่ได้เก็บมาคิดเล็กคิดน้อยนะคะ แค่อยากให้ลาวน่ะรู้สึกสำบายใจว่าแต่ละเดือนนี่บ่มีเงินส่งค่าบ้าน หรือบ่มีเงินเติมน้ำมัน หรือบ่มีเงินซื้อนั่นซื้อนี่จั่งซี้นะคะ ในเมื่อมาอยู่นำกันก็ต้องซ่อยเหลือกันอิหยังประมาณนี้นะคะ ข้อยก็จะคิดแบบนี้นะคะ ถ้าเฮาจะรวย ถ้าเฮาจะมีเงิน ก็คงจะมีเองแหละค่ะทุกคน <laughs> ข้อยคิดแบบนี้นะคะ คือจั่งคนที่ถูกลอตเตอรี่นะคะ อยู่ดีๆ เพิ่นก็ถูกลอตเตอรี่ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ถูก เพราะว่าถึงเวลาที่เพิ่นจะดวงดีนะคะ ถ้าเฮาดวงบ่ดีแม่นเฮาสิซื้อทุกงวดทุกงวดเฮาก็บ่ถูกนะคะทุกคน นั่นล่ะ ข้อยเลยคิดว่าเรื่องเงินทองน่ะมันเป็นของนอกกาย ถ้าเฮาเฮ็ดแล้ว เฮาหาได้ เฮาซ่อยเหลือญาติพี่น้อง แล้วก็ซ่อยเหลือคนที่เฮารักจั่งซี้นะคะ แล้วเฮาก็มีความสุขเองนะคะทุกคน ข้อยคิดแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะบ่เห็นดีด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความคิดของข้อยนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าข้อยมีความสุขนะคะ เวลาที่ข้อยกลับบ้าน ลูกหลานญาติพี่น้องก็จะห่มหอมนะคะ อันนี้มันก็เฮ็ดให้เฮาน่ะมีความสุขนะคะ เฮาก็จะกลายเป็นคนน่ะมีคุณค่า มีค่าในสายตาของญาติพี่น้องจั่งซี้นะคะ นี่ล่ะค่ะ ข้อยก็เลยมีความสุขนะคะทุกคน ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ข้อยก็มาเว้าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานนะคะ ว่าข้อยได้ทำงานต่อหรือเปล่า แล้วเฒ่าแก่ก็บอกว่าก็ทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าคนใหม่จะเข้ามาบริหารนะคะ อาจจะใช้เวลาเป็นปีก็ได้ว่าซั่นค่ะทุกคน ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย